มาส่งต่อความฟินเทศน์อุ้ม เจอกันครั้งแรกเขินหนักมาก ดูจากภาพก็รู้ใครที่เขินสุดๆ FC มีแซวหนักความน่ารัก ภาพเบื้องหลังฟิตติ้งใจพิสุทธิ์ของสองพระนางคู่จิ้นมาแรงเทศน์ไมรอนอุ้มอิษยา และแน่นอนว่าคนที่ส่งต่อความฟินภาพเบื้องหลังเทศน์อุ้ม จะเป็นใครไม่ได้นอกจากพี่บีทีมงานช่อง ทีมงานค่ายละคร ซึ่ง 29 มิถุนายน 2567 อินสตาแกรมของพี่บีเสิร์ฟภาพหัวชนกันชวนฟินสุดๆ ของเทศน์อุ้มพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า หัวจุ่มหน้าแตะจมูกชนตั้งแต่วันฟิตติ้ง แล้วใจพิรุธจะเหลือหรอ พร้อมติดแฮชแท็กใจพิสุทธิ์เทศน์ไมรอน อุ้มอิษยา เทศน์อุ้ม ประโยคสุดท้ายแคปชั่นมันมีพิรุธแหละเนอะ ทุกคนว่ามะ เรียกว่างานนี้ก็มี FC แฟนๆโผล่มาแซวแคปชั่นพี่บีบอกว่า ภาพสุดท้ายเทศน์เขินหนักมากพี่บีก็แซวเก่ง คิดตามแคปชั่นแล้วนะคะ คนในรู้แหละเนอะ ดีต่อใจปามาอีกค่ะ แง้น่ารักเขินหนักมากค่ะ บางก็บอกใจไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่ฟิตติ้ง ดูคนน้องจะเขินมากเลยนะคะ ภาพสวยมากค่ะ move on ไปจากเทศน์อุ้มไม่ได้เลย เคมีของเขามันธรรมชาติสุดๆ แซวแบบนี้ต้องมีความจริงบ้างแหละ เมื่อไหร่จะมี เมื่อไหร่จะผีผลักสักที จะตุยพออ่านแคปชั่น เรียกได้ว่าต่างแห่ส่งใจรัวๆให้กับความน่ารักเทศน์อุ้ม กับภาพเบื้องหลังฟิตติ้งของทั้งคู่กันรัวๆ หลังจากที่พี่บีปล่อยภาพออกมา น่ารักสุดๆค่ะ เทศน์ไมรอนอุ้มอิษยา